อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ หลังจากรับทราบข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ. ปี พ.ศ. 2564 และระบบ TTMAP นายศิวัฒน์ ปูบิน นายอำเภอสูงเม่น พร้อมพัฒนาการอำเภอสูงเม่น และทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสูงเม่น ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ลงไปเยี่ยมบ้านนายสุทัศน์ เหล่ากว้าง เพื่อทำการช่วยเหลือในวันที่ 16 ธันวาคม 2564 โดยกำหนดแนวทางช่วยเหลือดังนี้ ให้มีการสร้างบ้านหลังใหม่ในพื้นที่เดิมขนาด 4 คูณ 5 เมตร ให้หน่วยงานร่วมกับภาคีเครือข่ายร่วมกันระดมทุนตามจิตศรัทธา เพื่อสมทบทุนการดำเนินงาน นายสุทัศน์ เหล่ากว้าง ทำงานหารายได้จากการรับจ้างทำเฟอร์นิเจอร์ รายได้ไม่แน่นอน เพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวรวมสองชีวิต เพื่อให้หลานชายในวัย 15 ปี ได้มีการศึกษาเพื่ออนาคตที่มั่นคง หากท่านใดมีความประสงค์จะร่วมสนับสนุนเงินและวัสดุสิ่งของ เพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับนายสุทัศน์ เหล่ากว้าง สามารถบริจาคผ่านบัญชีกรุงไทยสาขาสูงเม่น เลขที่บัญชี 661-2-284-234 ชื่อบัญชีกองทุนสูงเม่นปันสุข